สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้มาแพ้ครูนะคะ ช่องของคุณครูสุวศรีแมวเมียวนะคะ กับมุกวรพงศ์มื้อนี้นะคะ กลับมาบ้านนะคะทักทาย
กลับมาบ้านกลับมาบ้าน
ตอนเช้าทุกมื้อพื้นหลังเป็นต้นข้าวฤาษีทุกมื้อนะคะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
อ่า สวยงามสวยงาม มื้อนี้วันที่ 18
17 17
17เมื่อวานนี้ใครออกนี่
อ๋อ <laughs> วันที่18นะ18กรกฎาคม2568อากาศดีเนาะ
กำลังดีมันมีฝนเนาะเออ
ปกตินี่ ปกติสิฝนตกตลอดมื้อนี้คือแสงแดดแจงแวงคาดว่าตอนสายๆก็สิ ฮ้อนแน่จักหน่อยนะคะ
ครับ
อุณหภูมิมื้อเช้าแค่24องศานะคะ เพราะว่าเฮาฝนตกตลอดนะคะ เนี่ยก็เสริมทัพ คายออกว่าเป็นจังได๋ของบ้านนี้
โอ้คนไปหลายทุกโรงหนังเลยว่า
เออ
คนอาญะคนเต็มเนาะ
เออ
ก็มีรอบเหมาแน่มีคนไปเบิ่งแน่เนาะ
เป่าแห้งเด้อ ค่ะ
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่นี่ดีใจกระแสออกมาดีเนาะกระแสมาดีแต่ก็
ค่ะก็หลายๆช่องทาง
แม่น
นะคะ ที่เพิ่นเว้าถึงหนังคายอ้อเฮาก็อยากไปคือกันนะ
การ เออนี่เด้
มุกวรพงษ์นี่
ซื้อเตรียมซื้อเสือเตรียมมาได้ดิ
เออ เออนะคะก็อยากไปคือกันแต่ว่าครูแม่เหมียวเนี่ยติดงานอยู่กลับมาบ้านนี่ก็ว่าสิพาครูไปเบิ่งหนังว่าซั่น
<laughs> เออในรอบ
<laughs> จริงๆน่ะอยากเบิ่งผู้เดียวได้ซ้ำไปนะอยากมาความตื่นเต้นนะคะ
20-30 ปี อืม
แต่ว่าก็หาเวลาอยู่มื้ออื่นนี่
เขาว่าต้องหาครูไปเพราะว่ามันสยองขวัญแน่เออ
ครูติดงาน แม่นบ่แม่นอ้ายแม่นสิย้านบ่แม่นนี่ <laughs> แม่บ่ย้านดอกนะคะ
<laughs>
เอาแต่ว่าคุณครูมื้ออื่นติดงานเข้าค่ายกว่าสิเลิกก็ค่ำก็มืดก็
ครับ
ถ้าเบิ่งค่ะเกิดมีโอกาสก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์จังไปเบิ่ง
วันอาทิตย์จังสิได้ไปต้องขออนุญาตคุณยายก่อนนะคะ กระแสตอบรับ
ขออนุญาตกะทิก่อนล่ะกะทิมื้อนี้ล่ะ
กระแสตอบรับออกมาดีเฮาก็
ดีดีดีใจกับบอโจเด้
เดี๋ยวสิเว้ากับเพิ่นบ่รู้เรื่องเด้เดี๋ยวสิเว้ากับเพิ่นบ่รู้เรื่องนะคะ เห็นฮักแพงเห็นปอมแปมเห็นไผแหน่อ๋อมแอมบ่
เอาเห็นว่านากับเหมาหนังเด้เหมาโรงหนังเด้
อุ๋งอิง มานะบ่หมายถึงว่าที่
อ๋อที่ไป
อุ๋งอิงที่ไปอันด้านหน้า
เนาะอืม
หน้าโรงหนัง
เมื่อวาน อุ้งอิงนี่ไปคล้ายๆไปโปรโมทหนังอยู่ชื่อเจอปาก
เออ
เออครับทีมงานของไอออนี่เนาะเป็นดาราดารา
ค่ะนั่นล่ะ
เพิ่นที่ตะเวนเด้ตะเวนไป
ฮักแพง ฮักแพงก็เลยเป็นดาราเลยเด้บ่นะเมื่อวานนี่ยืนถ่ายรูปกับเพิ่นผู้นี้นะคะโอ้ยคนสิเห็นเพิ่นอย่างคักนางแน่แต่งตัวไป
อืม ผู้ใดมากก็ขอถ่ายรูปนำเนาะอืม
เออนะคะ อย่างน้อยก็เป็นดาราคนหนึ่งในหนังได้นะคะใน
อืม แม่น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 
หันอุ๋งอิงเพิ่นก็เนาะ ก็เลยบอกว่าหูเรื่องว่ามันหนังมันเป็นแบบใดจังซี่นะคะ
ต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่ง
บัดนี้ก็เห็นมานะมันบอกมานะเพิ่นเหมาหนัง
อืม
แต่ว่าบ่ทันฮู้จักว่ามันสิลงโรงใดแต่ว่าเมื่อวานสกลนครมี
อยู่โรงใดเนาะ
ไผก็
ประธานห้างประธานห้าง
เห็นครูที่สนิทรุ่นพี่อยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยเพิ่นเกษียณนั่นล่ะ
เอ่อ
เพิ่นโพสต์มาว่าเพิ่นไปเบิ่งหนังคายอ้อ
อินฟู อินฟลูเอนเซอร์ประธานห้างกับทีมงานเพิ่นมาเหมาให้คนสกลเบิ่ง
โอ้ยมันบ่ายโมงครึ่งมันก็บ่ได้ไปแล้ว มันยังทำงานอยู่นะคะฟรีปานใดก็ได้บ่เป็นหยัง
แล้วก็มี
บ่ได้ฟรีเฮาก็ไปซื้ออันจ้างนี่ล่ะ
เสี่ยงเพียวเสี่ยงเพียวเมืองสกลก็เหมาอยู่แถวๆไอ้
อืม
เอาอยู่พังโคนแถวยังไหนแม่เออนะ
เออ เฮาก็บ่เป็นหยังเฮาบ่ทันรอบอันเพิ่นเหมาเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาก็ไปจ่ายตังเอา
เอาเขาให้จ่ายตังค์สนับสนุนกันนี่ล่ะ
เออสนับสนุนเพิ่นไป แล้วก็ถ้าเบิ่งอยู่ว่ามานะสิไปเบิ่งมื้อใดนะ
แม่น ส่งข่าวมานี่เด้อให้ได้ไปนำกัน
<laughs> สิอยู่สกลบ่หรือสิเพิ่นลงทางใดหั้นนะ
อืมอยากให้ว่า
เพราะว่าบ่รู้จักเด้เนาะว่าลงเหมาลงทางใดเพิ่นจองไว้
เขาจองเออเขาจองในตรงไหน น่าจะแบบเขาได้สกลกับเพื่อนจะเอาพี่เอาน้องเอาไปเบิ่งเนาะแห่กันไปเฮาก็
เอ อ ถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปเบิ่งพร้อมกันบ่มีโอกาสก็จั่งใดก็
ก็ว่าเป็นหยัง
เฮาก็ไปมื้อใหม่นะคะ
อืม
ในความตั้งใจ
เอาส่งข่าวมาเด้อมานาเด้อคู่กลับมาบ้านนี่
เออ <laughs> แต่ว่าก็คือหมายความว่าเฮาก็อยากไปเบิ่งนี่ล่ะนะสนับสนุนเพิ่นสองก็คืออยากรู้ว่าเออมันเป็นแบบใดนะคะเพราะว่าเป็นหนังเกี่ยวกับภาคอีสานเฮานำนะคะเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา
<laughs> ส่งข่าวว่า อ่า เป็น ความเชื่อความศรัทธาเป็น
เออนะคะลองเบิ่งว่าสิเป็นแบบใด
มาแต่โบราณโบราณเด้ใครอ่อยก็มีมาแต่โบราณโบราณเด้
อืม อืม แล้วก็เห็นภาพเป็นเงาๆเพิ่นให้ถ่ายเด้
อืม
อันเงาๆของบอยเบิกบานบ่ทีมตลก
อ๋อ เพิ่นสิจัดกลุ่มปิดกลุ่มปิด
เห็นภาพเงาๆ เออ เป็นเงาๆโอ้ย เป็นภาพสิมาในมุมใดเนาะก็คาดเดาได้ว่า <laughs> มันสิเป็นศิลปินที่เพิ่นเชิญคือไผเซอร์ไพรส์ว่าซั่นเออ
<laughs>
มัน
เห็นคุยกันว่ายังมีมานากับฮักแพงสิมีรับเชิญอยู่ก่อนเปิดอยู่สองงานเพิ่นว่าจั่งซั้นได้นี่เขาเจ้าเว้ากันเนาะ
อืมค่ะ เออเพิ่นว่าเซอร์ไพรส์แต่ว่าเฮาเบิ่งในภาพเงาแล้วก็เฮานี่เดาได้เลยเนาะนะคะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เห็นมาแต่เงาเฮาก็รู้แล้วว่าสิเป็นไผนะคะรูปทรงรูปท่าเพิ่น
เอากระแสดีเด้กระแสดี
ค่ะ มานะฮักแพงสิมีหยังก็การแสดงคู่
อืม
เพราะฉะนั้นพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นว่าเพิ่นสิท่าเบิ่งด้านเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ต้องท่าบ่นี่เดี๋ยวนี้บ่ต้องท่าแล้วเพราะว่า
รับเชิญรับเชิญ เอากลุ่มปิดนี่เพิ่นได้แสดงหลายบางที
เออกลุ่มปิดเอาเดี๋ยวฟังเว้าก่อนเดี๋ยวฟังเว้าลัดหมายถึงว่า
บาง
พ่อๆแม่ๆเพิ่นน่ะท่าเบิ่งบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครูว่าบ่ต้องท่าดอกเพราะว่าเฮาได้เบิ่งก่อนแล้วนะว่าสิ
อ๋อ การโซ่คู่นะบ่
แสดงความน่ารักในส่ำใด
<laughs>
นะ
บ่แต่ว่าอันนี้เปรียบตรงที่ว่าเขาให้โอกาสได้โชว์เต็มที่เลยเด้
เออ ก็เป็นการหยังก็เป็นการทดลองเด้เป็นการทดลองงานว่าสิได้บ่สิดีบ่ได้การตอบรับดีบ่น่ะแสดงให้เห็นแล้วว่าบนเวทีเนี่ย
เออ แม่นแม่น กระแส
มีแน่นอนชัดเจนแล้วก็อาจจะมีแบบ อะไรก็คู่พระคู่นางผู้ใดแม่นบ่นอกจากร้องเพลงแล้วนี่อาการแสดง
อืม ดาวรุ่งดาวรุ่งคู่กัน
มันก็ต้องมีมานี่คือความภูมิใจของเฮาที่ว่าเฮาได้เป็น FC เพิ่นตามติดผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนฮอดมื้อนี้เห็นความดังความปังแล้วเฮาก็ภูมิใจเนาะภูมิใจนำเพิ่นว่า
ก็สองคนนั่นแหละเนาะเออ
เป็นบุญวาสนาของน้องจริงๆอะนะคะ บุญวาสนาที่มีคนฮักคนแพง
เอาที่บ้านเพิ่นกำลังสร้างหยังก่ออยู่บ้านนั่นมาละ
โอ้เฮ็ดครัวเฮ็ดครัว
อ๋อเห็นเพิ่นมาซื้อของอยู่สกลเนาะ
เออเห็นเพิ่นมาซื้อของมันก็บ่ทันได้มีโอกาสได้เจอกันดอกเพราะว่าหนึ่งล่ะฝนมันตกหลายสองก็ติดงานนะคะติดงานก็บ่ได้พ้อได้เจอค่ะจักมื้อเฮาก็จั่งมันบ่ได้ไกล
อืม ครับ มันบ่ได้ไกล
นะเฮาก็สามารถแวบไป
ก็ไปเบิ่งความคืบหน้านั่นนี่เนาะ
ค่ะไปเยี่ยมไปยามเห็นว่าย่าก็บ่สบายจังซี้นะคะ
เออๆๆ
ก็อยากไปเยี่ยมไปยามนะคะ <laughs> ม่วนๆนำกัน
อืม
เอ้าจั่งใดก็สิได้ไปเบิ่งเนาะเอามาโซ่บ่รู้เสื้อนี่ มึงยอมรับซะว่าซั่นหยังนี่
เออ
ว่ามึงกับกูผิดว่าซั่น
ข้างหลัง
คายอ้อ
มันสิเป็นอะไรข้างหลังสิเป็น
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ้าคือบ่ซื้อมาฝากกันล่ะ
อือ
<laughs> บ่เป็นหยังดอกนะคะเว้าหยอกซื่อๆโอเคเนาะทักทายเพียงแค่นี้ก่อนก็ขอให้หนังคายอ้อบอสโจั
ใช่ ป งๆเนาะ
ดังๆ
100 ล้านพันล้าน
ปังๆ นะคะมีแต่ผู้อยากไปเบิ่งอยากไป ชม
ครับ
นะคะอยากไปเบิ่งไปชมแล้วก็เว้าถึงให้มันจนกระทั่งแบบได้200 ล้าน300 ล้านเป็นพันล้านตามที่คาดที่หวังแล้วก็ฝากหยังก็ ดีใจกับศิลปินทุกคนทุกท่านที่มีโอกาสได้เป็นและอันดับแรกคือมีโอกาสได้เป็นนักแสดงนะคะในอนาคตก็นั่นก็คือการก้าวไป
ต่อยอดไปอีกได้
ของเพิ่นแต่ละคนว่า
อืม อาจจะมีเรื่องต่อไปบ่มีเรื่องต่อไปบ่อืม
การเริ่มงาน นะคะการเริ่มงานต่างๆเนาะค่ะที่จะให้เพิ่นได้มีงานต่อๆไปโอเคค่ะทักทายเพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้งานเป็นครูฝึกฝนเรียนรู้อย่าได้รังรอ อดทนสู้ไปไม่ท้อ อย่ารอโชควาสนา เมื่อไม่ยอมแพ้คงถึงเส้นชัยได้ในวันหน้า อย่ามัวไปโทษโชคชะตา สองแขนสองขามีมาเท่ากัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำ มันฝึกมันฝนจดจำร่วมมือกันทำอย่างสร้างสรรค์ อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงาน ให้งานเป็นครูอาจารย์ เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วล่ะ นั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไขคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไร ถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้ เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ใช้งาน ถ้าล้มแล้วล่ะนั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไขคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไร ถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้ เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ใช้งาน